ตัวขึ้นไหมครับ Hi สบายตัวขึ้นไหม โห active มากเลยนะครับ โห ขาผมใหญ่เป็นขาหมูแล้วครับ แก้มนี่ล่ะ Hi Hi มองอะไรครับ Hi อืมพุงใหญ่แล้วนะ โอ้
ไม่ happy ใช่ไหมโดนปลุก หืม
ฟังสองชั้น
โดนปลุกใช่ไหมครับ
อืมยิ้มให้โชว์หน่อยสิครับ อืมง่วงนอนก็ง่วงผมง่วง อืมดูสิกินนมอ่ะ อืมผมง่วง อ่ะมาอยู่ด้วย ใครว่าแก้มตุ๋ยอย่างเงี้ย แก้มตุ๋ยอย่างเงี้ย ใคร โอ้ ใครแก้มตุ๋ยแบบนี้แล้วคางสองชั้นแบบนี้ ไก่ครับงู
โอ้ โอ้มีน้อย มีน้อยครับ โอ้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 
ใครเอ่ยหมีน้อยขอดูหน่อย ใครเอ่ยถูกแม่จับตัวแต่งตัวเป็นหมีน้อยเลย